สวัสดีครับผมนาย Alongkorn Phankaw เป็น PT ซัมซุงประจำร้าน TCW TELECOM สาขาโลตัสเดชอุดมนะครับ Samsung Galaxy เปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็น Galaxy Z Flip 4 นะครับพิเศษสุดๆจองวันนี้นะครับรับของสมนาคุณมูลค่ากว่า 25,000 บาทนะครับ และ พิเศษสุดๆในช่วง Pre-Booking นี้นะครับทาง Samsung อัปเกรดความจุให้ถึง 2 เท่านะครับ มูลค่ากว่า 6,000 บาทยกตัวอย่างเช่นนะครับลูกค้าซื้อในตัว 128 GB ทาง Samsung ก็จะอัปเกรดให้เป็น 256 GB ครับมูลค่า 3,000 บาท หรือซื้อในตัว 256 GB ทาง Samsung ก็จะอัปเกรดให้ทันทีเป็น 512 GB ในมูลค่า 6,000 บาท หรือลูกค้าสามารถเลือกรับเป็นกระเป๋าสะพายยี่ห้อบอยรุ่น Boxy Time ได้นะครับมูลค่ากว่า 8,900 บาทนะครับ และรับฟรี Samsung Care Plus ประกันเปลี่ยนจอเปลี่ยนฟิล์มฟรีนะครับตลอด 1 ปีมูลค่ากว่า 5,099 บาทนะครับผม และยังสามารถใช้งานได้อย่างอุ่นใจไปกับ Galaxy Butler นะครับผมบริการลูกค้าตรงถึงหน้าบ้านนะครับรับส่งเครื่องซ่อมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับและระหว่างรอเครื่องซ่อมก็จะมีเครื่องสำรองให้ลูกค้าใช้ด้วยนะครับ และตัวเครื่องนะครับผม Galaxy Z Flip 4 รุ่นนี้ยังเก่งถ่ายภาพนะครับ ด้วย Flash Camera นะครับที่เรา สามารถพับและตั้งวางถ่ายได้ทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ หรือประชุมต่างๆนะครับก็สามารถพับและตั้งวางได้ทันที สะดวกสบายโดยที่เราไม่ต้องพึ่งไม้เซลฟี่หรือว่าขาตั้งกล้องอีกต่อไปนะครับ และยังมาอีก โหมดหนึ่งนะครับเป็นโหมด Quick Shot นะครับที่เราทำให้เรา ถ่ายรูปได้อย่างรวดเร็วนะครับผมเพียงแค่กดปุ่ม power 2 ครั้ง ตัวกล้องก็จะขึ้นมาให้ทันทีนะครับ ทำให้เราถ่ายภาพได้อย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ต้อง กางหน้าจอนะครับ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้อีกต่างหากนะไม่ว่าจะเป็นโหมด Portrait โหมดถ่ายรูปนะครับหรือว่าจะถ่ายเป็นวิดีโอก็ยังได้นะครับ และในโหมดถ่ายภาพเราก็สามารถปรับเปลี่ยนเลนส์ได้อีกต่างหากครับ เพียงแค่ปัดขึ้นนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเลนส์วาย ทำให้เราได้ ภาพมุมกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ หรือจะปรับเปลี่ยนมุมมอง ก็แต่เพียง2ครั้งนะครับ ตัวกล้องก็จะปรับเปลี่ยนมุมมองให้ทันทีนะครับ และตัวเครื่องนะครับยังได้รับ มาตรฐานความทนทานจาก UTG 2.0 นะครับที่ทำให้เราสามารถพับเปิดปิดได้มากถึง 200,000 ครั้ง หรือราวๆ 5 ปีกันเลยทีเดียวนะครับเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 100 ครั้งต่อวันนะครับ ทำให้เราใช้งานได้อย่างอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และตัวเครื่องนะครับกรอบบานพับยังมาพร้อมกับอาร์เมอร์อลูมิเนียมนะครับ ที่ให้ความแข็งแรงทนทาน มากยิ่งขึ้นนะครับผม ที่ทำให้เรามั่นใจ ใน Galaxy Z Flip 4 รุ่นนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ และตัวเครื่องยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IPX8 ที่สามารถกันน้ำได้ลึก 1.5 เมตรนาน 30 นาทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำกระเด็นใส่หรือทำหลุดมือตกน้ำลูกค้าก็อุ่นใจได้เลยครับกับมาตรฐานกันน้ำของเรา และลูกค้าก็ใช้งานได้อย่างเพลิดเพลินนะครับตลอดทั้งวันด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 3,700 มิลลิแอมป์นะครับ หรือชาร์จเพียงครั้งเดียวนะผม 30 นาทีก็ทำให้เราได้แบตเตอรี่ถึง 50% นะครับ ใช้งานได้ยาวๆตลอดทั้งวันไปเลยทีเดียวนะครับผม และตัวเครื่องยังมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับผม Snapdragon 8 Plus Gen 1 ขนาดเพียงแค่ 4 นาโนเมตรนะครับ ทำให้เราไถฟีดเล่นเกมดูคอนเทนต์ดู YouTube ได้ยาวๆตลอดทั้งวัน และตัวเครื่องก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ และ Samsung Galaxy Z Flip 4 รุ่นนี้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของเครื่องได้ง่ายๆนะครับ ในราคาสบายกระเป๋า ในราคาเพียงแค่ 662 บาทนะครับผม ราคานี้ได้มาอย่างไรนะครับ ราคาตัวเครื่องอยู่ที่ 35,900 บาท และลูกค้าสามารถนำเครื่องเก่ามาเทรดได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าสามารถนำ Galaxy S21 Ultra 5G มาเทรดได้นะครับ ก็จะได้รับส่วนลดทันที 15,000 บาท และทาง Samsung ยังมีส่วนลดให้เพิ่มอีกนะครับ จากการประเมินเครื่อง สูงสุดถึง 5,000 บาท ก็จะเหลือราคาเครื่องเพียงแค่ 15,900 บาทนะครับ และลูกค้ายังสามารถผ่อน 0% ได้นานถึง 24 เดือนนะครับ ก็จะเหลือราคาเพียงแค่ 662 บาทนะครับเป็นราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ กับตัว Galaxy Z Flip 4 รุ่นนี้นะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ